สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง YouTube แนตตี้จี้จุดดวงนะคะพบกับอาจารย์แนตตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวง หรือพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกรกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ อาจารย์เพิ่งได้ผ้าปูผืนใหม่มาเลยนะคะ ลายกวางนะคะ นอกจากนี้แล้วลายกวางนี้นะคะ ยังสอดแทรกด้วยอักษรทางยันตะวันตกเรียกว่าอักษรลูนนะคะ ซึ่งมีความเป็นมงคลนะคะ เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภให้กับ ผู้ที่ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็เสริมความมั่นคงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปวางประดับประดับบ้าน เสริมฮวงจุ้ยหรือว่าไปวาง ของที่เป็นมงคลแบบนี้ได้เลยนะคะ ท่านไหนที่เป็นนักพยากรณ์ดวงชะตาอยู่แล้วนะคะ อยากได้ผ้าปูแบบนี้ไปเปิดไพ่นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่องทางการติดต่อก็คือติดต่อพี่หมอเกรซได้เลยนะคะ ตามนามบัตรนี้เลยนะ ก็ จะมีนะคะ เครื่องรางของขลังสายมูนะคะ การเสริมโชคลาภ เกี่ยวกับศาสตร์ตะวันตกนะคะ ท่านไหนชอบนะคะ สามารถที่จะ ไปติดต่อพี่เขาได้เลยนะ ทีนี้อาจารย์จะขอใจไพ่ The Elemental Wisdom Tarot นะคะ มาพยากรณ์ดวงชะตาของชาว ราศีมังกรกันนะคะ หรือท่านไหนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักโสดและไม่โสดนะคะ เรื่องของสุขภาพแล้วก็การเสริมดวงชะตาด้วยนะคะ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยค่ะ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ถัดมาเลยค่ะ เป็นไพ่ของสามเหรียญนะ ถัดมาเลยค่ะ เป็นไพ่ของเจ็ดถ้วย ถัดมาเป็นไพ่ของหนึ่งดาบ อ่า เด็กดาบนะคะ ถัดมาเป็นไพ่ของราชาถือดาบ ถัดมาเลยค่ะ เป็นไพ่ของสองดาบ ถัดมาเลยค่ะ เป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วยนะคะ ต่อมาเลยค่ะ เป็นไพ่ของเก้าถ้วย ถัดมาเลยค่ะเป็นไพ่ของราชินีถือถ้วยนะคะ ถัดมาเลยค่ะเป็นไพ่ของ Strength นะคะ จากจากหน้าไพ่กระดานไพ่นะคะก็ขึ้นไพ่ Major Arcana ขึ้นมาหนึ่งใบก็คือไพ่ของ Strength นะคะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะก็มีทั้ง King ถือดาบนะคะแล้วก็มีในเรื่องของราชินีถือถ้วยด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของไพ่บุคคลนะคะก็จะขึ้นมาเป็นเด็กดาบนะคะแล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะแล้วก็ ราชานะคะและราชินีด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการงานก็จะมีไพ่ของหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะและไพ่ของ Major Arcana ก็จะมีไพ่ Strength ขึ้นมาด้วยนะคะก็แสดงว่าในเดือน สิงหาคมนี้นะคะชาวราศีมังกรนะคะท่านจะได้เจองานใหญ่งานหนักงานที่จะต้องแบบว่าใช้ความรับผิดชอบและใช้ ใช้ปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างมากนะคะในเดือนนี้นะคะไม่ว่าท่านจะเจออะไรเข้ามานะคะจะเป็นในเรื่องของการที่ท่านจะต้องใช้ ปัญญามากกว่าใช้กำลังนะคะให้ใช้ความอ่อนโยนนะคะมากกว่าที่จะใช้ในเรื่องของความที่แข็งกร้าวนะคะในเดือนนี้นะคะเนื่องจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีไพ่ดาบขึ้นมาด้วยนะคะก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์นะคะชาวราศีมังกรอาจจะมีภาวะอารมณ์ที่ไม่ เป็นตัวของตัวเองอาจจะเครียดง่ายอาจจะวิตกกังวลง่าย หรืออาจจะเป็นคนที่ลืมง่ายด้วยนะคะขี้หลงขี้ลืมด้วยในเดือนนี้ก็จะต้องระมัดระวังนะแล้วก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ในเดือนนี้ท่านจะมีภาวะจิตตกนะคะฟุ้งซ่านได้ง่ายนะคะอะไรมากระทบกระเทือนท่านนิดนึงเนี่ยท่านก็จะคิดมากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะขอให้ท่านเนี่ย พร้อมนะคะพร้อมที่จะรับมือกับ งานหรือว่ากับเรื่องอะไรที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญอาจจะเป็นเรื่องที่ท่านทำได้คนอื่นทำไม่ได้นะคะเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ความอ่อนโยนสยบความ ความแข็งกร้าวนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะอย่ามีปัญหากับใครนะเนื่องจากว่าไพ่ดาบขึ้นมาในในเดือนนี้เนี่ยท่านอาจจะเป็นคนที่ถ้าเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นพนักงานนะคะหรือทำงานที่จะต้องอยู่ในองค์กรบริษัทนะคะ ท่านจะมีภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะดื้อซะหน่อยในเดือนนี้นะคะอาจจะทำอะไรเนี่ยวู่วามนะคะหรือทำอะไรที่อาจจะไม่ได้ทันยั้งคิดก็ได้นะคะทำให้อาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้นะโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นคิงดาบ ก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง นะแต่ ก็ไม่ใช่ว่าเพศหญิงจะไม่มาสร้างปัญหาหรือว่ามีปัญหานะคะแต่ไพ่ขึ้นมาเน้นที่เพศชายมากกว่า นะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ นะคะ ให้มากนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรในเดือนนี้นะคะจะต้องรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังอย่าเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปเพราะหนึ่งคือท่านอาจจะขาดในเรื่องของไหวพริบหรือว่าในเรื่องของการที่ไม่มีสติยั้งคิดนะคะทำอะไรไปโดยที่ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาก็ แก้ไขปัญหาตอนหลังมันก็ช้าไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ท่านจะต้องปรับปรุงตัวเองในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความดื้อนะคะในเรื่องของความที่ว่าไม่ฟังใครลดน้อยลงนะทิฏฐิต้องลดลงด้วยนะคะในเดือนนี้ในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการงานอาจารย์บอกแล้วว่าระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะระมัดระวังเรื่องอารมณ์ระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหากับผู้ใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของการงานเมื่อขึ้นไพ่ผู้ใหญ่ขึ้นมาถึงสองใบทีเดียวนะคะก็ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่จะสร้างปัญหาให้ท่านนะคะผู้ใหญ่เนี่ยดีกับท่านนะแต่ท่านเนี่ยแหละระวังมีปัญหากับเขาหรือทำอะไรที่ ผิดกฎระเบียบหรือว่าทำให้เขาต้องจับผิดท่านนะคะหรือมีคนไปรายงานในสิ่งที่ท่านเคยทำอะไรไม่ดีไว้เนี่ย ท่านท่านก็อาจจะมาพิจารณาด้วยตัวท่านเองท่านอาจจะไม่ได้เชื่อคนที่เขาพูดก็ได้ท่านกำลังอาจจะดูพฤติกรรมของท่านอยู่ว่าจริงไหมกับสิ่งที่เขามาพูดให้ท่านฟัง นะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ในเดือนนี้อาจจะมีภาวะที่ จ้องจับท่านอยู่หน่อยนึงนะแต่ถ้าท่านทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะก็ถือว่าผู้ใหญ่ท่านก็เมตตาอยู่ในเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะทำงานที่จะต้องมีผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ทำนะคะหรือการทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่การเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่หรือการเป็นตัวแทนของบริษัทนะคะไปดูงานหรือว่าไปทำงานแทนตรงนี้ก็จะมีเข้ามาด้วยนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณอาจจะเจองานที่ค่อนข้างที่จะเป็นงานเก่าๆนะคะหรืองานที่จะต้องมีปัญหา จุกจิกจุกจิกที่ทำไปแล้วเนี่ยอาจจะมีให้เข้ามาแก้ไขด้วยในเดือนนี้นะ เนื่องจากงานที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นงานที่จุกจิกจู้จี้หน่อยนึงนะอาจจะเป็นงานที่เคยทำแล้วและมีปัญหาต้องกลับไปแก้นะคะหรืองานที่เข้ามาในเดือนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างของงานเลยก็ได้นะคะท่านอาจจะได้ทำงานที่มันท้าทายหรือเป็นงานที่จะต้อง ใช้การแก้ปัญหาหรือไหวพริบค่อนข้างมากในเดือนนี้ก็ถือว่างานเนี่ยจะมีเข้ามาแน่ๆนะคะในเดือนนี้แล้วก็รับมือให้ดีด้วยนะคะและอาจารย์มองว่าผลตอบแทนของเรื่องของการงานเนี่ยทำให้ท่านมีความก้าวหน้าด้วยนะคะอาจารย์มองว่างานที่เข้ามาในเดือนนี้คุณสามารถที่จะ คลี่คลายหรือจัดการได้อยู่หมัดเลยทีเดียวนะแต่ขอให้อย่าใช้อารมณ์นะคะให้ใช้ความอ่อนโยนเข้าหาหรือแก้ไขปัญหาจะทำให้คุณราบรื่นในเดือนนี้ด้วยนะทีนี้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของงานเกี่ยวกับงานที่จะต้องทำเนี่ยอาจจะทำงานท่านไหนที่ทำงานที่ต้องมีความสุ่มเสี่ยงเช่นพวกช่างนะคะหรืองานที่จะต้องอยู่กับพวกของหนักหรือของมีคมต่างๆพวกนี้นะคะหรืองานที่ต้องสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะต้องมีการ safety เนี่ยคุณจะต้องรัดทำให้รอบคอบแล้วก็รัดกุมในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่าระมัดระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานได้โดยที่ตัวคนเองนี่แหละ อาจจะซุ่มซ่ามหรือว่าอาจจะเผลอหรืออาจจะไม่ได้มีความยั้งคิดหรืออาจจะแบบขาดสติหรือว่าไม่ทันระมัดระวังด้วยในเดือนนี้ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานด้วยในเดือนนี้นะคะ และท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานการติดต่องานในเรื่องของการต่างประเทศนะคะงานในเรื่องของการที่จะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาสนใจท่านค่อนข้างเยอะเลยนะคะงานเนี่ยต้องมีการแสดงฝีมือนะคะหรือเป็นงานเฉพาะทางนะคะในเดือนนี้ ก็จะมีเข้ามาให้ท่านทำหรือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับงานพวกนี้ด้วยนะท่านไหนที่ทำงานเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะในเดือนนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าในเดือนนี้ก็อาจจะเจอลูกค้านะคะทั้งเก่าและใหม่เข้ามาสนใจ ในผลิตภัณฑ์ของท่านนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะอาจารย์มองว่าในเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ถือว่าไปได้ดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการงานเนื่องจากขึ้นไพ่สองดาบขึ้นมาด้วยนะคะก็แสดงว่าในเดือนนี้เนี่ยระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจานะคะระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารที่อาจจะผิดพลาดนะคะอาจจะฟังคำสั่งมาแบบนึงแล้วไปทำแบบนึงหรือว่าฟังออเดอร์มาแบบนี้แล้วไปจัดออเดอร์ผิดให้เขาตรงนี้จะต้องระมัดระวังหรือท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาตินะคะก็จะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ภาษาด้วยนะคะ นะในเดือนนี้นะคะท่านไหนที่อยากจะสมัครงานนะคะในเดือนนี้อาจารย์มองว่า ก็ถือว่าไม่ได้เป็นเกณฑ์ดีเด่นมากแต่ก็ถือว่าสมัครได้นะคะเนื่องจากในเดือนนี้ งานที่ท่านเจอนะคะอาจจะเจอบททดสอบค่อนข้างมากนะคะท่านไหนที่สมัครงานอาจจะเจอบททดสอบอาจจะสัมภาษณ์ทักษะความสามารถทางด้านภาษาของท่านมากหรือทดสอบฝีมือของท่านค่อนข้างมากทำให้ทำให้ท่านรู้สึกเครียดนะคะรู้สึกกดดันในเดือนนี้ก็ได้นะคะแต่ท่านไหนที่ยื่นใบสมัครไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าในเรื่องของการที่จะได้ รับการตอบรับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เผื่อใจไว้บ้างนะในเดือนนี้นะงานที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหางานขายของเก่าหรืองานออนไลน์ด้วยนะคะก็ถือว่าไปได้ดีเลยทีเดียวนะในเดือนนี้นะท่านอาจจะได้เจองานเข้ามาค่อนข้างที่จะซ้อนๆกันด้วยนะเนื่องจากว่ามีไพ่ของเจ็ดถ้วยขึ้นมาด้วยเนี่ยงานอาจจะมีงานที่แบบซ้อนๆกันเข้ามาแล้วท่าน จัดระบบงานไม่ถูกในเดือนนี้ท่านจะต้องมีการจัดระบบงานให้ดีนะคะงานไหนที่ควรจะต้องส่งก่อนงานไหนที่จะต้องทำก่อนคุณจะต้องจัดวางแผนให้ดีในเดือนนี้แล้วคุณก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะคะท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องของสายตานะคะการปวดแขนนะคะสายตาการปวดแขนหรือว่าระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่อาจารย์บอกในที่ทำงานนะคะอุบัติเหตุทางน้ำก็ได้นะหรือเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเครียดนะคะหรือว่าวิตกกังวลมากเกินไปจนทำให้ท่านเนี่ยอาจจะเครียดจน ลงกระเพาะเลยก็ได้นะก็จะต้องระมัดระวังเรื่องตรงจุดนี้ด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะการเงินในเดือนนี้อาจารย์มองว่านะคะการเงินการเจรจาการพูดการจาการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยอาจารย์มองว่าเผื่อใจไว้นิดนึงนะเพราะมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่าไม่เป็นไปตามนัดหรือว่าไม่เป็นไปตามข้อตกลงที่เราเคยคุยกันไว้หรือท่านจะไปยื่นเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเงินธุรกรรมการเงินเนี่ยอาจจะมีขั้นตอนเข้ามาให้ท่านต้องแบบจุกจิกจุกจิกสักนิดนึงนะแต่ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยในเดือนนี้เนื่องจากว่าขึ้นมาถึงไพ่ระดับสามเหรียญเนี่ยก็คือทำมากได้มากนะคะแล้วการเงินเนี่ยมันจะมาจากในเรื่องของการติดต่อนะคะจากลูกค้าจากงานใหม่จากงานซ้อนๆกันหรือว่า อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถนะคะของท่านทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะในเรื่องของการเงินก็ยังถือว่ายังมีเงินเข้ามาอยู่นะคะแต่ท่านที่หวังการเงินก้อนเนี่ย อาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านหวังก็ได้อาจจะทยอยทยอยเข้ามานะท่านไหนที่มีลูกหนี้นะคะในในเดือนนี้เนี่ยลูกหนี้อาจจะผัดผ่อนในการใช้เงินท่านนะคะอาจจะ บ่ายเบี่ยงนะคะหรือได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะเนื่องจากว่ามีไพ่ของไพ่ดาบขึ้นมาด้วยและไพ่ของสองดาบขึ้นมาด้วยนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าการพูดคุยเจรจาตกลงไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราเคยให้กันไว้ด้วยนะคะในเดือนนี้นะคะเพื่อนพี่เพื่อนฝูง หรือพี่น้องเนี่ยอาจจะเดือดร้อนมาให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วย นะก็ถือว่าถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าใครมาหยิบยืมเงินของคุณเนี่ยในเดือนนี้นะคะอาจคำพูดของเขาเนี่ย อาจจะบอกว่าจะใช้เดือนนี้เดือนนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่เขาพูดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้บ้างนะในเดือนนี้ในเรื่องของการที่ว่ามีคนมาหยิบยืมเงินนะคะหรือท่านไหนที่นะคะเป็นหนี้อยู่นะคะในเดือนนี้นะคะก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ว่า อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่าถูกกดดันถูกทวงถามนะคะในเรื่องของภาวะหนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะ ในเดือนนี้นอกจากเรื่องของพี่น้องแล้วเพื่อนฝูงแล้วนะคะก็จะมีในเรื่องของการที่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายกับบริวารด้วยนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือเกี่ยวกับคนในบ้านของคุณด้วยนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะเนื่องจากว่าไพ่มีไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างมากด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยจะต้องระมัดระวังเลยนะคะระมัดระวังลืมวางของมีค่าไว้หรือว่าของมีค่าสูญหายได้นะก็จะต้องระมัดระวังอาจจะไปวางไว้หลายๆที่หรือว่าผิดที่ผิดทางนะคะแล้วหาไม่เจอนะคะหรือว่ามีคนเคลื่อนย้ายของของคุณเพราะนั้นตรงนี้จะต้องระมัดระวังนะคะหรือท่านไหนที่เจอเจอเรื่องที่แบบ ของถูกขโมยเลยก็ได้นะที่มันแบบว่า หนักๆเลยตรงเนี้ยก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของมีค่าด้วยทางที่ดีเนี่ยก็ให้อยู่ใกล้ๆตัวไว้ดีที่สุดนะในเดือนนี้นะคะแล้วก็การเงินของเดือนนี้เนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่า เนื่องจากว่าการเงินเนี่ยมันจะทยอยทยอยเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้เป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถามว่าคุณจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมได้ไหมอาจารย์มองว่าเนื่องจากไพ่สองดาบขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของความขัดแย้งขึ้นมาด้วยนะคะถึงแม้ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยจะขึ้นมาถึงสามเหรียญเลยทีเดียวนะแต่การเงินในที่นี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะมาจากในเรื่องของการทำงานในเรื่องของที่ว่าทำมากได้มากนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะคะอาจารย์มองว่าถ้าเกิดท่านไหนที่จะลงทุนนะคะอาจารย์มองว่าเก็บเงินไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะถือว่าในเดือนนี้เงินที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเงินที่ ไม่ได้เป็นเงินก้อนอ่ะขอให้เก็บเงินไว้ก่อนนะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยตัวท่านเองก็เหมือนกับว่าถือเด็กถือดาบด้วยนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยก็ขอให้ปรึกษาผู้ใหญ่เพราะนั้นเนี่ยคุณจะเจอผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะจะเป็นเพศชายก็อาจจะพูดตรงๆนะคะชัดเจนนะคะถ้าเป็นเพศหญิงก็อาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ นะคะแต่ถ้าให้ตัดสินใจเนี่ยคงยากถ้าจะให้ตัดสินใจเลยเนี่ยคนเขาหาผู้ใหญ่เป็นเพศชายดีกว่าท่านจะตัดสินใจค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะแต่ถ้าจะปรึกษาเนี่ยก็ปรึกษาผู้หญิงได้แต่ในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยท่านต้องมาตัดสินใจเองอีกทีนึงนะก็ลองดูนะถึงแม้ว่าในเรื่องของการงานไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยการงานโดดเด่นการเงินก็มาจากในเรื่องของการลงมือทำด้วยนะคะและในเดือนนี้เหมือนกับว่าท่านมีโปรเจกต์มีโครงการในหัวค่อนข้างมากอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่นะคะแต่ก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าขอให้ดูสถานการณ์บ้านเมืองเราด้วยนะคะอะไรที่ทำอยู่ก็ขอให้ทำไปก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนนะขอให้โปรเจกต์ที่มันมีอยู่ในหัวของคุณเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลไปก่อนแล้วกันเนาะในเดือนนี้นะคะก็ ถือว่าในเรื่องของการเงินก็ถือว่ายังไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าระมัดระวังเรื่องของการรับคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะตรงนี้ต้องระมังระมัดระวังเรื่องข้าวของมีค่าด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักของคนโสดในเดือนนี้อาจารย์มองว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะมีคนมาแอบชอบคุณค่อนข้างเยอะนะเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะก็ถือว่าในเดือนนี้ความรักเนี่ยจะเจอคนคุณจะมีมีเสน่ห์มากกับเพศตรงข้ามนะแต่ถามว่าความรักในเดือนนี้เนี่ยคุณสามารถ control ได้อยู่แล้วว่าคุณจะเลือกใครหรือว่า จะตัดสินใจเดินตามความรักอย่างไรวางแผนความรักอย่างไรอาจารย์มองว่าในเดือนนี้คนโสดเนี่ยวางแผนเรื่องความรักค่อนข้างดีนะคะก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรแต่อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะขอให้ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะความรักอาจารย์มองว่าก็ถือว่าประคับประคองกันไปได้ดีนะก็ถือว่าในเรื่องนี้ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างคิดถึงความคล่องตัวหรือว่าความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะคู่ครองคนรักหรือตัวคุณเองเนี่ยจะมีภาวะวิตกกังวลหรือเครียดนะคะในเรื่องของการงานนะในเรื่องของการหารายได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในเดือนนี้เงินอาจจะได้ช้าหรือว่าไม่เป็นไปตามข้อกำหนดดีไม่ดีเนี่ยบางท่านอาจจะถูกลดเงินเดือนด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ขออย่าได้เจอนะตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าในเดือนนี้ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะท่านไหนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยพยายามนะคะ อย่าเอาเรื่องพลังงานเครียดๆเข้ามาในบ้านนะคะ พยายามทิ้งมันไปนะคะ แล้วก็พยายามหาความสุขให้กันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันในเดือนนี้ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยประคับประคองชีวิตคู่ไปได้ดีนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ท่านไหนที่จะเสริมดวงเกี่ยวกับเดือนนี้นะคะ อาจารย์มองว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้บริจาคน้ำหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือการไปปล่อยปลาก็ได้นะคะ เนื่องจากมีไพ่ของ ปลาขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ถือว่าไปปล่อยปลาเพื่อความคล่องตัว ไปบริจาคน้ำเพื่อความคล่องตัวด้วยนะคะ และเนื่องจากภาวะการเข้าพรรษานะคะ ที่จะเข้ามาเนี้ยแท่งไม้นี่ก็เปรียบเสมือนแท่งเทียนด้วยก็ได้เพราะมันมีไฟขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ถือว่าท่านจะเสริมดวงด้วยการทำบุญเทียนพรรษาทำให้ท่านมีความการงานค่อนข้างโดดเด่นทำให้งานราบรื่นทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เกี่ยวกับเทียนพรรษาเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง ก็จะเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกรทุกท่านด้วยนะคะ อาจารย์ก็ขอจบคำพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ รบกวนกดถูกใจกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านไหนที่อยากจะรับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่ออาจารย์ทางลิงก์ข้างล่างที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้เลยนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ